โห ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้กำลังงอกงามเลยเราอุตส่าห์ใส่ปุ๋ยทุกวันรดน้ำทุกวันเลยนะเนี่ย โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ยช่วยด้วยครับ อะไรกันเนี่ย โอ๊ยงูกัด โอ๊ยช่วยด้วยครับงูกัด
อ่า
ช่วยด้วยครับ
อ่าเด็กโดนงูกัดนี่นะอ่าอ่าเป็นอะไรมากไหมไอเด็กอ้วนอ่า
ไอ้มันคือสไปเดอร์แมนนี่
ใช่ฉันเป็น
แต่คุณเป็นซอมบี้
ใช่แล้วนายโดนกัดอย่างเงี้ย
ครับ
ถึงไปโรงพยาบาลก็ไม่ทันคราวเนี้ยฉันจะกินทั้งงูและฉันจะกินทั้งแกอ้า อ้า อ้า เพราะฉันคือสไปเดอร์แมนซอมบี้ใจร้าย
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยครับงูกัด
สไปเดอร์แมนซอมบี้ได้ยินเสียงใครขอความช่วยเหลือฮะเด็กโดนงูกัดนี่นะ เฮ้ย ตัวเล็กเป็นอะไรเอ้ยอ่าอ่า
เฮ้ยคือคือซอมบี้นี่
ไม่เป็นไรฉันคือสไปเดอร์แมนซอมบี้ใจดีเฮ้ยโดนงูกัดเหรอได้เดี๋ยวฉันพาไปหาหมอลุกขึ้นแล้วอ่า อ่า เอาเกาะฉันดีๆไอเด็กอ้วนไปเลยสไปเดอร์แมนย่า ฉันคือสไปเดอร์แมนใจร้ายกำลังหิวพอดีกำลังมองหาเหยื่ออยู่
เฮ้ย ทำไงดีใกล้ค่ำแล้ว หิวก็หิวแล้วด้วย อุ้ย สไปเดอร์แมนซอมบี้ครับ ช่วยผมหาทางกลับบ้านหน่อยครับคือ คือแบบมันใกล้ค่ำแล้วอ่ะผมก็หิวแล้วด้วย
ได้เลย หิวแล้วใช่ไหม
ครับ
แบบนี้ต้องไปทางลัดตามสไปเดอร์แมนซอมบี้มา
ครับ
เดี๋ยวสไปเดอร์แมนจับแขนไว้อย่างนี้อ่าตามมา
ทำไมคุณดูแปลกๆครับ
อ่านี่ทางลัดมันจะมืดหน่อยแต่เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วไอเด็กอ้วนตามฉันมาอ่า
ครับ
อ่า
นี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านผมนี่
อ่าถูกต้องเพราะฉันคือสไปเดอร์แมนซอมบี้ใจร้ายฉันจะพาแกมากินตรงนี้ แก ลงกลแล้วอ้าว อ้าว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  เราคือสไปเดอร์แมนใจดีถ้าใครมีอะไรให้เราช่วยแล้วก็บอกเราได้เลย
ใกล้ค่ำแล้ว หิวก็หิวแล้วด้วย อุ้ย เฮ้ยนั่นสไปเดอร์แมนซอมบี้นี่นะ สไปเดอร์แมนซอมบี้ครับ
อ้าวว่าไง
ตอน ตอนนี้ใกล้มืดแล้วอ่ะ ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอครับ
อ่าได้เลยเดี๋ยวสไปเดอร์แมนซอมบี้ไปส่งให้อ่าเดินตามมาใกล้ค่ำอย่างเนี้ยซอมบี้มันเยอะต้องเดินเหมือนซอมบี้มันจะได้ไม่จับกินอ่ะนี่บ้านของเธอใช่ไหม
ครับ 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 ใช่ครับ
อ่าโอเคไปกลับบ้านให้ปลอดภัยนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอ่าโชคดีนะเนี่ยที่เจอสไปเดอร์แมนซอมบี้ใจดีถึงบ้านอย่างปลอดภัย
อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย